สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ อ่าบูปลาบูโคกแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นฟาร์มอหย่างมือนี่ พระเจ้าปลูกอหย่างบุ มารู้ว่าใหญ่ของครับ เอิงพี่น้องโอ้ยบูกาปูโคกแล้ว อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับนี่มั้งครับประมาณนี้มั้งงาน เสาปูนไม้อยู่นี่ครับ นี่มันหนักเกินพี่น้อง นี่มันสั่งวะเนาะ นี่ล่ะน่าจะประมาณนี้ล่ะว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย ฟาดตากูซาสู น่าจะประมาณนี้มั้งครับ งานอยู่เนี่ยแม่นบ่บุ เพิ่นว่าเสาปูนนิดหน่อยไม้สี่เหลี่ยม ก็สิหมู่นี่ล่ะอุปกรณ์ เฮ็ด เฮ็ดนี่ล่ะเฮ็ดอัน เฮ็ดอัน สวนเฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดฟาร์มหยังบุญ เรียกว่าหมู่นี่เบิดหนักเลย <laughs> อ่ะ ไปเรื่อยๆครับบูปลาบูปลา เดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวไทยมึงครับ แล้วเจ้าพาข่อยมาหยังพี่น้องโอ้ยหลายบันรถไฟ <laughs> โอ้ย บ่มีโอกาสถอยครับพี่น้อง เบิ่งโลดหนทางอ่ะ <laughs> โอ้เสียเสียได้เงินเพิ่นเนาะสู เออโอ้ย บ่อยากพากเลย โหดลายโหดลาย เออ เบิ่ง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 หยุดพลาด อ่ะ หอดแชมป์ผลงานอยู่พี่แล้วครับ โอ้ยโหดเกิน หวานเจี๊ยบครับ ถึงหน้างานเรียบร้อยครับพี่น้อง ทำการขึ้นครับขึ้นลูกก่อน ขึ้นบุตรก่อน นี่ครับเป็นไม้ จากหมุนป้าเขามาเขากับมาหอดหน้างานเรียบร้อยก็ขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ อยู่ในโรง โรงเพาะชำกาไม้ เขาเจ้า เลิกกิจการมั้ง <laughs> เลิกกิจการเขาก็ ทำการรื้อครับรื้อ รื้อครับเฮ็ด ขายต่อ อ่ะตอนนี้กำลังขึ้นลูกครับ ที่เหลือตัวนี้ก็ได้ขึ้นแม่น้ำครับพี่น้อง อ่าประมาณนี้ครับ งานเขามื้อนี้ขึ้นกันแบบชิวๆครับ <laughs> นี่ตาวัยรุ่นสร้างตัวครับขึ้นอยู่นี่ กับลูกพี่ใหญ่อยู่ครับ <laughs> อันนี้เป็นเป็น เป็นเป็นปูนเป็นปูนเป็นปูน ปูนเสา เสาแบบนี้ครับนี่ เสาโครงสร้างนี่ครับพี่น้องมีแต่ปูนนี่นี่บ่เป็นไม้ครับปูนล้วนๆเลย ปูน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 หมดเลยครับ นี่แต่ปูน เขาก็จะขึ้น นี่ครับงาน ประมาณนี้ครับ ง่ายๆสวยๆครับ เรื่องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลหน่อยเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ปูนปูน
ไม่ใช่ให้มัน ชนกันเลยอ่ะข้างล่าง คู่นึง พวกอีกทางโน้นอ่ะมันยังลง
ชมวิวพี่น้องภูเขา ฝนตกอยู่ภูเขาอยู่เขาใหญ่ครับ พาพี่น้องอยู่เขาใหญ่ ทางนี้ครับไม่ได้ปิดทางไงเนาะลืม
ปิดข้างได้นะ
ครับครับเดี๋ยว
ได้ไหม
ปิดข้างกัน จัดไปครับพี่น้อง ใกล้เครื่องทางแล้วใกล้เครื่องทางแล้ว <laughs> มีแต่มืออาชีพครับ สิบห้าตันนี่ขึ้นมาถึงชั่วโมงครับแล้ว ของแท้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสบายใจเฉ่ำเนอะ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะไม่เด้อ พุ่นครับอีกพวกหนึ่งกำลังขึ้นอยู่ฟังพุ่นอยู่ครับ ขึ้น พวกหนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ เป็นกำลังใจให้เรื่อยๆครับ ชั่วโมงนี้คำนวณครับ <laughs> ต้องคำนวณเอาครับ มันอาจจะเกินหรอกครับเพราะว่าเขาเจ้าใส่มาใส่ประจำ ใส่ประจำ งานใส่ประจำไม่น่าจะเกิน คำนวณตรงเป๊ะ สี่ครับ กองที่สองครับพี่น้อง กองที่สองแล้ว กองแรกเขาได้แล้ว สอง
สิบเอ็ดแถวใช่ไหม
พันพันสอง
สอง
พันสอง
สอง
นี่กำลังนับครับ นี่ถอยกลับขึ้นมาเอาใหม่
ห้าแปด
อะไรห้าแปด
ห้าแปดคู่
พิมพ์บอกห้าห้า
ร้อยเท่าไหร่
ของของทางโน้นก็ห้าแปดร้อย
พี่นับอีกรอบมั้งเนี่ย เออเอาแบบชัดเจนอ๋อชัดเจน
นับดีๆชัวร์ๆได้พี่น้อง
ทางนู้นทางนู้นเขาก็บอกว่าห้าสิบแปดนั่นแหละ
กลัวมันเกิน
นับดังๆนะ เอาอะไรนะ
ของบุหรี่หล่น
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งต้น
ร้อยสิบ ห้า
ถ้าแน่นกว่านั้น
ร้อยสิบห้าต้น ร้อยสิบห้า เอาสีครับพี่น้อง แถวสองครับพี่น้อง ไกลเคืองค้างแล้ว ยิ่งแต่ วัยรุ่นสร้างตัวล้วนๆเลย <laughs> แต่ผู้บ่าวสำหน่อย <laughs> ทีมงานคุณภาพ บ่หาตอนนี้สิหาย้ำใดเนาะแม่นเนาะ <laughs>
ดูตั้งแต่เด็ก
เออนี่แหละ พอหาไปแล้วตอนนี้สิหาย้ำใดแล้ว
อาจจะสบายตอนโตก็ได้
เออ
ยังไม่โตอีก
<laughs> เขาบอกลำบากวันนี้ <laughs> พรุ่งนี้ก็ลำบากเหมือนเดิมเลย <laughs> เออจัดไป ลุยลุย เจอกันพรุ่งนี้อยู่ บางเลนเนี่ยเนาะ
บางเลน
บางเลนบางเลน ได้หยังกลับเนาะ ไม่สิกลับมาเอารถถังอยู่สระบุรีกลับบ้านมา <laughs> เขาจอดโชว์อยู่นะ <laughs> ไม่แกรถถังเนี่ยบ้าน <laughs> สายลุยครับสายลุย อันนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่บ่หอดกับว่ามือซ้ำ ปูนเนาะ ปูนล้วนๆ <laughs> สิบห้าตันนี่บ่บ่หอดกับว่ามือเลยตัวแม่มันสิมีใหม่ครับ ตัวแม่มีใหม่ ใหม่ครับนี่ครับใหม่น้อยๆ เราจะใส่ ปิ้วเลยครับมัน
ยัดได้นะ พลิกตัวเนี้ยแล้วตัวเนี้ยคว่ำ ตัวเนี้ยพลิก
แนวต้น
สองพันสองพันห้าร้อยเลยเนาะ สองพันห้าร้อยต้น ประมาณ นี้ครับ
ต้นหนึ่ง
มื้อนี้มีไผหมานเนาะพี่น้องเลขออกไปมัน <laughs> ฟังผุนเพลงใดบ่นี่รถพ่วงฟังผุน ไปเมืองสถานการณ์ไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ถึงฝนตกถึงทีมงานลุยกันเต็มที่ครับพี่น้อง <laughs> สู้ๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลเลยเด้อพี่น้องโอ้ฟ้าจะเหลี่ยม อ่ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ